เป็นหนังสือเล่มนะครับที่ถือว่ามีความน่าสนใจเป็นหนังสือขายดีของ New York Times นะครับที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเป็นทีมนะครับทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จนะครับการสร้างวัฒนธรรมในการทำงานเป็นทีม แล้วก็สร้างแรงจูงใจในการทำงานเพื่อเป้าหมายเดียวกันนะครับซึ่งผู้แต่งหนังสือเล่มนี้นะครับ Daniel Coyle เองเนี่ยก็ได้เข้าไปศึกษาอย่างลึกซึ้งนะครับในองค์กรที่ประสบความสำเร็จหลายแห่งนะครับตัวอย่างที่น่าสนใจเช่น SEAL Team 6 ของกองทัพเรือสหรัฐนะครับหรือว่าทีมบาสเกตบอลชื่อดังอย่างซานอันโตนิโอสเปอร์สมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้ทีมเหล่านี้ประสบความสำเร็จและสามารถสร้างวัฒนธรรมในการทำงานที่มีเป้าหมายเดียวกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดหนังสือที่มีชื่อว่า The Culture Code นะครับมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Book. Reading is magic.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Book นะครับวันนี้จะมารีวิวหนังสือเล่มหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการทำงานเป็นทีมที่ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับหนังสือที่มีชื่อว่า The Culture Code นะครับเขียนโดย Daniel Coyle นะครับซึ่งเคยออกหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่มีแปลไทยออกมาแล้วนั่นก็คือ The Talent Code นะครับ3ปัจจัยที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นคนเก่งระดับโลกนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรีดศักยภาพของมนุษย์เรานะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้เองเนี่ยจะว่ากันถึงการทำงานเป็นทีมเป็นหลักนะครับแล้วก็ไปดูตัวอย่างองค์กรทีมฟุตบอลทีมของ CEO เองนะครับที่ประสบความสำเร็จพวกเขารวมตัวกันคนหลากหลายความสามารถหลากหลายพื้นเพนะครับหลากหลายพฤติกรรมนิสัยมารวมกันและมีเป้าหมายการสร้างวัฒนธรรมร่วมกันสร้างแรงจูงใจร่วมกันแล้วก็ทำเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะครับซึ่งแค่เปิดหนังสือมาในบทแรกเนี่ยก็มีการยกตัวอย่างที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับว่าทำไม บางกลุ่มบางทีมที่มีการรวมกันเนี่ยสามารถสร้างประสิทธิภาพได้ดีกว่ากลุ่มอื่นๆเมื่อรวมกันนะครับเมื่อพิจารณาจากความสามารถเองบางทีมมีความสามารถที่น้อยกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเมื่อรวมกันเป็นกลุ่มเนี่ยให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่ากลุ่มที่แต่ละคนมีความสามารถสูงแต่เมื่อรวมตัวกันทำตามเป้าหมายเดียวกันแต่มันไม่ประสบความสำเร็จนะครับมันมีการยกตัวอย่างนะครับปีเตอร์สกิลแมนนักออกแบบแล้วก็วิศวกรเนี่ยได้จัดการแข่งขันนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาได้รวบรวมกลุ่มจำนวน4คนจากหลายๆมหาวิทยาลัยนะครับหลายๆกลุ่มทั้งสแตนฟอร์ดเองมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียมหาวิทยาลัยโตเกียวรวมถึงอีก 2-3 แห่งนะครับเพื่อดูแต่ละกลุ่มนะครับว่าสามารถที่จะสร้างโครงสร้างจากอุปกรณ์บางอย่างนะครับเช่นสปาเกตตี้ดิบ20ชิ้นเทปใส1หลา มัชเมลโล่ขนาดมาตรฐาน 1 ชิ้นนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อรวมประกอบกันสามารถสร้างโครงสร้างสูงสุดได้มากเท่าไหร่นะครับการแข่งขันเนี่ยมันมีกฎเพียงข้อเดียวนะครับนั่นก็คือมัชเมลโล่เองเนี่ยต้องอยู่ด้านบนสุดแต่ว่าสิ่งที่มีความน่าสนใจในการทดลองครั้งนี้เนี่ยคือบางทีมเนี่ยประกอบไปด้วยนักเรียนจาก Business School นะครับหรือว่าบางกลุ่มเนี่ยจะมาจากเด็กอนุบาลด้วยซ้ำนะครับเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นตัวอย่างชัดเจนมากๆนะครับตัวอย่างที่เกิดขึ้นกับเหล่านักศึกษาธุรกิจพวกเขาจะเริ่มพูดคุยเริ่มคิดเชิงกลยุทธ์นะครับทำการตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆโยนความคิดกันไปกันมานะครับแล้วก็มีความรอบคอบสร้างทางเลือกมากมายนะครับแล้วก็คิดว่าแนวคิดใดที่มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ make sense มากๆนะครับมีความเป็นมืออาชีพมีเหตุผลแล้วก็คิดด้วยกระบวนการคิดที่ฉลาดมากๆนะครับแต่ว่าเมื่อเรามามองดูเด็กอนุบาลนะครับพวกเขาใช้วิธีอื่นนะครับเด็กอนุบาลเองเนี่ยไม่ได้วางแผนไม่ได้วิเคราะห์หรือว่าแชร์ประสบการณ์อะไรกันเลยนะครับไม่มีการถามคำถามไม่มีการเสนอทางเลือกอะไรแทบจะทั้งสิ้นแทบจะไม่คุยกันเลยด้วยซ้ำพวกเขายืนใกล้กันมากๆนะครับปฏิสัมพันธ์ของพวกเขาเองเนี่ยก็แทบจะมั่วซั่วมากๆนะครับแต่ว่าพวกเขารีบคว้าอุปกรณ์ต่างๆเริ่มสร้างแบบไม่มีแบบแผนเลยนะครับหรือว่าไม่มีกลยุทธ์ใดๆพวกเขาเพียงแค่เถียงกันไปมานะครับว่าสิ่งนี้ไม่ได้สิ่งนี้ไม่ได้หรือว่าสิ่งนี้ได้นะครับซึ่งเทคนิคทั้งหมดของพวกเขาเนี่ยมันอธิบายในมุมมองว่ามันเป็นความพยายามหลายๆอย่างที่มีร่วมกันนะครับซึ่งหากคิดจะเดิมพันนะครับว่าทีมไหนชนะมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกคนมองไปที่กลุ่มนักเรียนจากโรงเรียนธุรกิจนะครับเพราะว่าดูเทียบจากอายุสติปัญญาทักษะประสบการณ์ในการทำงานที่มีเหนือกว่ามากนะครับแต่ว่ามันเป็นวิธีคิดปกตินะครับที่เรามองไปที่กลุ่มต่างๆซึ่งเรามองว่าคนเทพๆหลายๆคนมารวมกันเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่าในงานทดลองครั้งนี้เนี่ยหลายคนคิดผิดนะครับเพราะว่าเราเด็กอนุบาลเนี่ยสร้างโครงสร้างที่สูงเฉลี่ยได้ 26 นิ้วในขณะที่นักเรียนจากโรงเรียนธุรกิจเนี่ยสร้างโครงสร้างที่สูงเฉลี่ยน้อยกว่า 10 นิ้วเพียงเท่านั้นผลลัพธ์มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อมากๆนะครับเราเห็นนักเรียนจากโรงเรียนธุรกิจเองที่มีความฉลาดมีประสบการณ์นะครับมันยากจะจินตนาการนะครับว่าพวกเขานี่จะรวมตัวกันแล้วก็สร้างผลงานที่ย่ำแย่แต่เราเห็นเด็กอนุบาลที่ไร้ประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยนะครับไร้เดียงสามากๆแต่ว่าพวกเขารวมกันเพื่อสร้างสิ่งที่ประสบความสำเร็จได้การกระทำของเด็กอนุบาลเองเนี่ยแม้จะดูไม่เป็นระเบียบนะครับแต่ว่าพวกเขาเหมือนรวมกันเป็นหนึ่งเดียวพฤติกรรมของพวกเขามีประสิทธิภาพนะครับพวกเขาไม่ได้แข่งขันกันนะครับพวกเขายืนเคียงบ่าเคียงไหล่ทำงานร่วมกันอย่างมีพลังทำทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วมีการระบุปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทำการทดลองลองเสี่ยงสังเกตผลลัพธ์แล้วก็นำไปสู่แนวทางการแก้ไขที่มีประสิทธิภาพแต่ว่าเมื่อเหล่านักเรียนที่มี ความรู้ความสามารถสูงบางครั้งทำอะไรบางอย่างมันก็ช้านะครับรวมถึงความมีอีโก้ของแต่ละคนด้วยนะครับมันมีสถานะบางอย่างที่เบียดบังความสามารถของพวกเขาอยู่นั่นเองเด็กอนุบาลเนี่ยประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะพวกเขาฉลาดกว่านะครับแต่ว่าพวกเขาทำงานร่วมกันอย่างชาญฉลาดมันเป็นวิธีการเรียบง่ายและทรงพลังมากๆที่กลุ่มคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยสามารถสร้างประสิทธิภาพของการทำงานจากการทำงานเป็นทีมเนี่ยได้ดีกว่าก็ต้องบอกว่าวัฒนธรรมของการทำงานเป็นทีมเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นพลังที่มีความทรงพลังมากที่สุดในโลกนะครับมันสามารถนำไปใช้ได้ในทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเองทีมกีฬาครอบครัวคือหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะชี้ให้เห็นนะครับว่าหลายคนอาจจะคิดว่าบริษัทที่ประสบความสำเร็จนะครับอย่าง Google Disney หรือว่าทีม San Antonio Spurs นะครับทีมบาสเกตบอลหรือว่าทีม Navy SEAL พวกเขาเหล่านี้เนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะในวัฒนธรรมของตนเองนะครับมีความแตกต่างกันแต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยคิดต่างออกไปนะครับเพราะว่าผู้เขียนเองเนี่ยก็ได้ใช้เวลา 4 ปีค้นคว้ากับทีมที่ประสบความสำเร็จ 8 ทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกนะครับซึ่งวัฒนธรรมของทีมเหล่านี้นะครับถูกสร้างขึ้นโดยชุดทักษะที่เป็นทักษะเฉพาะนะครับซึ่งทักษะเหล่านี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับการที่เด็กอนุบาลใช้สร้างสปาเกตตี้ tower ที่สามารถเอาชนะกลุ่มนักเรียนธุรกิจได้นั่นเองนะครับซึ่งเขาก็สรุปโดยรวมมาแบ่งเป็นบทๆนะครับบทแรกเนี่ยจะเกี่ยวกับการสร้างพื้นที่ปลอดภัยนะครับเชื่อมต่อความสัมพันธ์และสร้างตัวตนของแต่ละคนได้อย่างไรนะครับทักษะที่2เนี่ยจะแบ่งปันเรื่องของความเปราะบางของทีมนะครับอธิบายว่านิสัยหรือว่าความเสี่ยงร่วมกันเนี่ยผลักดันเป้าหมายที่ทุกคนไว้ใจได้อย่างไรนะครับทักษะที่3จะเป็นเรื่องของการสร้างจุดมุ่งหมายนะครับมีการสร้างเป้าหมายและคุณค่าที่เกิดขึ้นร่วมกันได้อย่างไรนะครับเมื่อทักษะทั้ง3นี้ทำงานร่วมกันจึงจะมีการถ่ายทอดไปสู่การปฏิบัตินะครับซึ่งก็มีการยกตัวอย่างหลายๆเคสที่น่าสนใจนะครับที่ผม bookmark ไว้ในหนังสือเล่มนี้อย่างเคสของ Google เองนะครับในช่วงต้นทศวรรษที่ 2000 เนี่ย Google เองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเจ้าแรกนะครับที่ผลิต Search Engine เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีบริษัทอย่าง Overture นะครับที่ได้รับทุนมากมายนะครับนักธุรกิจชื่อดังที่มาลงทุนนะครับบิล กรอสเองนะครับเป็นผู้บุกเบิกด้านการโฆษณาทางอินเทอร์เน็ตนะครับเขาได้คิดรูปแบบการโฆษณาแบบ Pay per click นะครับเขาสร้าง Overture เองเนี่ยให้เป็นธุรกิจที่สร้างกำไรหลายร้อยล้านดอลลาร์นะครับสามารถทำ IPO บริษัทมีมูลค่าประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์แต่ตอนนี้เราแทบจะไม่ได้ยินชื่อของบริษัทอย่าง Overture แล้วนะครับเพราะว่ามันมีบริษัทเล็กๆที่ชื่อ Google นั่นเองนะครับในช่วงนั้นเองเนี่ยการแข่งขันของ Google กับ Overture เนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะครับ Google เองเนี่ยได้สร้างเครื่องมือ AdWords ขึ้นมานะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยประสบปัญหาในการทำงานพื้นฐานนะครับการจับคู่ข้อความค้นหากับโฆษณาที่เหมาะสมนะครับตัวอย่างเช่นถ้า ลูกค้าพิมพ์ค้นหารถจักรยานยนต์ Kawasaki H1B นะครับก็จะได้รับโฆษณาจากนักกฎหมายที่เสนอความช่วยเหลือในการยื่นขอวีซ่าต่างประเทศ H1B ลารีเพจเองเนี่ยก็เห็นความล้มเหลวนี้นะครับเขาจึงเขียนปัญหานี้ไว้ที่กระดานข่าวที่อยู่ในครัวในตอนนั้นนะครับออฟฟิศ Google เองเนี่ยก็ยังเล็กๆอยู่แล้วก็เดินจากไปนะครับเจฟดีนเองเนี่ยเป็นหนึ่งในคนสุดท้ายที่อยู่ในสำนักงาน Google นะครับแล้วก็ได้เห็นโน้ตของลารีเพจดีนเองเนี่ยตรงกันข้ามกับเพจเกือบทุกอย่างนะครับเป็นคนที่คุยง่ายเข้ากับคนง่ายนะครับเขาเองเนี่ยก็แทบจะไม่เกี่ยวข้องกับ ตัวโปรแกรมของ AdWords นะครับเพราะว่าเขาทำงานในส่วนของ Search ซึ่งเป็นส่วนอื่นของบริษัทนะครับตอนนั้นปัญหาของเขาเนี่ยก็มีมากมายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาได้เดินไปที่ห้องครัวและเห็นโน้ตดังกล่าวนะครับเขาก็ลองพลิกอ่านดูนะครับแต่ว่ามันก็คุ้นๆว่าปัญหานี้เนี่ยเขาเพิ่งเคยเจอมานะครับดีนเองเนี่ยก็พยายามเริ่มแก้ไขเครื่องมือ AdWords นะครับเขาแทบจะไม่ได้ขออนุญาตหรือบอกใครเลยด้วยซ้ำนะครับเขาพุ่งมาแล้วก็ตัดสินใจที่ทำโดยทันทีโดยไม่มีเหตุผลนะครับแม้งานของเขาเนี่ยจะดองอยู่มากมายมหาศาลนะครับแต่ว่าเขาก็ยอมอดหลับอดนอนนะครับเพื่อช่วยแก้ปัญหานี้นะครับเขาทำงานตลอดทั้งคืนจนถึงช่วงเช้านะครับราวๆ 5 โมงเช้านะครับสุดท้ายก็ส่งอีเมลสรุปการแก้ไขไปแล้วก็กลับบ้านขึ้นเตียงเข้านอนนะครับมันเป็นเรื่องที่ดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าการแก้ไขปัญหาของดีเนี่ยมันได้ผลช่วยปลดล็อกปัญหาเพิ่มความแม่นยำในการคำนวณนะครับสิ่งเล็กๆสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้ AdWords เองเนี่ยเข้ามาครอบครองการตลาด Pay per click อย่างรวดเร็วนะครับผลกำไรของ Google เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก6ล้านดอลลาร์เป็น99ล้านดอลลาร์ในปี 2014 นะครับเครื่องมือ AdWords เองเนี่ยสามารถสร้างรายได้ 60 ล้านดอลลาร์ต่อวันและโฆษณากลายเป็น 90% ของรายได้หลักของ Google มาจวบจนถึงทุกวันนี้นะครับโอ้โหมันเป็นเรื่องง่ายๆมากๆนะครับสำหรับดีนเองเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรนะครับเขาถูกสัมภาษณ์ในตอนหลังเนี่ยเขาแทบจะไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับมันไม่ได้รู้สึกพิเศษหรือว่ามีความแตกต่างเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นตลอดเวลาซึ่งมันแสดงให้เห็นนะครับว่าบุคลากรของ Google เองเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กันเหมือนกับเด็กอนุบาลที่ทำกิจกรรมในการสร้างสปาเกตตี้ทาวเวอร์นั่นเองนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้สนใจสถานะของพวกเขาไม่กังวลว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบนะครับด้วยการที่บริษัทมีขนาดเล็กทำให้เกิดความใกล้ชิดแล้วก็มีการโต้ตอบกันแบบตัวต่อตัวสามารถเข้าถึงลารีเพจเองได้นะครับหากเป็นองค์กรแบบดั้งเดิมหรือว่าระบบที่มีโครงสร้างเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องราวเหล่านี้การตัดสินใจการประชุมเนี่ยกว่าจะแก้ไขปัญหากันเนี่ยโอ้มันใช้เวลายาวนานมากๆนะครับแล้วก็ตอนนั้นมันเป็นการแข่งขันที่ต้องการความรวดเร็วเพราะฉะนั้นการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยมันก็พลิกบริษัทได้เลยนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าโครงสร้างของ Google เองเนี่ยครับแม้จะกลายเป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆในตอนนี้แต่ว่าพวกเขาคง รูปแบบองค์กรที่ค่อนข้างแฟลตนะครับแนวราบมีระบบเจ้าขุนมูลนายมีโครงสร้างองค์กรเป็นลำดับชั้นแบบเยอะๆนะครับทำให้ Google เองเนี่ยก็สามารถพาตัวเองมาได้จนถึงทุกวันนี้นั่นเอง หรือเคสที่เกิดขึ้นกับทีมบาสเกตบอลซานอันโตนิโอสเปอร์นะครับตอนนั้นมีโค้ชคนหนึ่งนะครับที่เป็นโค้ชระดับตำนานนั่นคือเกรกโปโปวิชนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาทำให้ทีมสเปอร์เองเนี่ยประสบความสำเร็จมากที่สุดในวงการกีฬาอเมริกันนะครับในช่วง 2 ทศวรรษคว้าแชมป์ 5 สมัย เปอร์เซ็นต์การแข่งขันที่ชนะเนี่ยสูงที่สุดนะครับทีมสเปอร์เองเนี่ยมีเอกลักษณ์พิเศษอย่างหนึ่งนะครับมีการตั้งรับที่มีความตื่นตัวไม่มีความเหน็ดเหนื่อยนะครับสนใจผลประโยชน์ของทีมเหนือผลประโยชน์ของตนเองนะครับแล้วก็ไม่เห็นแก่ตัวนะครับพวกเขาสามารถเคลื่อนที่ผ่านบอลยิงชูตแล้วก็ส่งบอลได้โดยที่ไม่เกี่ยวกับตัวบุคคลนะครับพวกเขามองการทำงานเป็นทีมเป็นหลักโปโปวิชเองเนี่ยอายุ 68 ปีนะครับเรียกได้ว่าเป็นพวกหัวรุนแรงนะครับแนวเผด็จการด้วยซ้ำนะครับมาจากโรงเรียนนายเรืออากาศนะครับให้ความสำคัญกับระเบียบวินัยเหนือสิ่งอื่นใดนะครับซึ่งคำตอบของการสร้างทีมแบบโปโปวิชนั่นก็คือการพัฒนาทีมงานในทีมนะครับที่ไม่มีการเห็นแก่ตัวแล้วก็ทำงานหนักเน้นการทำงานเป็นทีมนะครับพวกเขาก็คัดเลือก นักกีฬาที่มีลักษณะที่พวกเขาต้องการนิสัยแบบนี้นะครับเมื่อมีการพ่ายแพ้ในแมตช์ที่สำคัญมากๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่โปโปวิชทำเนี่ยไม่เหมือนกับโค้ชคนอื่นใดนะครับแทนที่ว่าจะมาคุยกันว่าทุกคนผิดพลาดตรงไหนทำผิดอะไรนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นมานั่งคุยกันแบบชิลๆมากกว่านะครับหาเรื่องคุยเรื่องอื่นๆนะครับโปโปวิชเองเนี่ยก็จะนำประเด็นหลายๆประเด็นนะครับทั้งสงครามในซีเรียการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลในอาร์เจนตินาเรื่องการแต่งงานของเกย์หรือว่าการเหยียดเชื้อชาติการก่อการร้ายนะครับโปโปวิชเองเนี่ยต้องการให้ทีมสร้างความสัมพันธ์กันนะครับทีมสเปอร์เองเนี่ยมีการรับประทานอาหารกันบ่อยๆนะครับหลังจากที่พวกเขาซ้อมบาสด้วยกันนะครับซึ่งจะมีการรวมตัวทานอาหารค่ำของทีมเป็นประจำนะครับแล้วก็มีการรวมตัวพูดคุยกันและมักจะมาถามเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆเรื่องส่วนตัวนะครับไม่ว่าชอบกินอะไรชอบดื่มไวน์ประเภทไหนนะครับหรือว่าแนะนำสถานที่ที่ควรจะไปกินนะครับหรือว่าคุยถึงเรื่องครอบครัวภรรยาแฟนลูกอะไรเหล่านี้นะครับซึ่งเคสแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีโค้ชฟุตบอลชื่อดังหลายคนที่ก็ทำในรูปแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับเช่นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันหรือว่าโจเซ่มูรินโญ่เองนะครับถ้าใครเคยอ่านประวัติเนี่ยเขาจะค่อนข้างใส่ใจเรื่องราวที่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของฟุตบอลนะครับแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจแล้วก็ทีมสามารถที่จะร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันได้นะครับแล้วก็เข้าใจปัญหาของแต่ละคนช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับก็ทำให้ทีมเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้อีกทีมหนึ่งที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ Navy SEAL Team นะครับมี ผู้นำที่น่าสนใจที่สุดคนหนึ่งของพวกเขานั่นก็คือเดฟคูเปอร์นะครับเดฟคูเปอร์เองเนี่ยไม่มีพรสวรรค์อะไรที่ชัดเจนนะครับเขามีความแตกต่างจากซีลทีมซิกที่เหลืออยู่ทั้งหมดนะครับไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดหรือแข็งแกร่งที่สุดหรือว่าเป็นนักแม่นปืนที่เก่งที่สุดนะครับไม่ใช่นักว่ายน้ำที่เก่งที่สุดแต่ว่าเขาเก่งที่สุดในทักษะที่หลายคนให้ความนับถือนั่นก็คือเขาเป็นคนที่เก่งที่สุดในการสร้างทีมที่ยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจที่สุดที่เดฟคูเปอร์เนี่ยกล่าวว่ามันสำคัญมากๆนะครับเกี่ยวกับการสร้างทีมนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานในช่วง สิ้นปี 2001 นะครับเป็นถนนที่รกร้างเป็นทางผ่านระหว่างเมืองบาแกรมและจลาลาบัดนะครับตอนนั้นเนี่ยคูเปอร์เองเนี่ยอยู่บนถนนสายนั้นนะครับเพราะว่าเขาได้รับคำสั่งให้ติดตามผู้บังคับการของเขานะครับในภารกิจลาดตระเวนตามเส้นทางซึ่งพวกเขาต้องขับรถจากบาแกรมไปจลาลาบัดและกลับภายในวันเดียวเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าถนนนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นฝันร้ายนะครับเพราะว่ามันเต็มไปด้วยระเบิดทางยาว110 ไมล์นะครับมีกลุ่มโจรและเหล่าผู้ก่อการร้ายอาศัยอยู่มากมายนะครับแต่ว่าผู้บัญชาการของคูเปอร์เนี่ยยืนการให้พวกเขาต้องไปนะครับแม้คูเปอร์พยายามคัดค้านนะครับเพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงมากๆนะครับกับทีมของเขานะครับซึ่งในช่วงที่ต้องกลับนะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลาพลบค่ำแล้วคูเปอร์เองเนี่ยก็พยายามค้านนะครับไม่อยากให้เดินทางในช่วงเวลากลางคืนอยากให้ไปในช่วงกลางวันมากกว่าแต่สุดท้ายเนี่ยก็ถูกผู้บังคับบัญชาสั่งนะครับให้เดินทางกลับในวันนั้นเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นนะครับมีการซุ่มโจมตีเกิดขึ้นในอีก1ชั่วโมงต่อมานะครับแม้คนขับรถของคูเปอร์เนี่ยพยายามหลบหนีแต่ว่าพวกเขาก็ระเบิดล้อนะครับทำให้มีเสียงปืนดังมาจากทุกทิศทางนะครับลูกทีมของเขาเนี่ยก็ถูกยิงหน่วยซีลเองเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากต้องยอมจำนนถือปืนออกไปพร้อมกับชูแขนยอมแพ้แล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเตรียมตัวถูกฆ่าแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นนะครับที่กลุ่มโจรเนี่ยไม่ได้ยิงกลุ่มซีลนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็ทีมของเขาเองเนี่ยสามารถติดต่อหน่วยเดลต้าและหน่วยรบพิเศษของอังกฤษเพื่อบินเข้ามาช่วยเหลือพวกเขาในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมานะครับซึ่งเขาได้กลับมาที่บาแกรมด้วยโอกาสครั้งที่2ในชีวิตที่เขาคิดว่าเขาควรจะตายไปแล้วนะครับบนถนนเส้นนั้นนับจากนั้นไปต้นมานะครับคูเปอร์เองเนี่ยก็ตระหนักได้เลยนะครับว่าการที่จะช่วยกลุ่มหรือทีมให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นปัญหาของเขาก็คือผู้มีอำนาจนะครับบางครั้งเนี่ยไร้สติอย่างเหลือเชื่อนะครับหากผู้บังคับบัญชาสั่งให้เราทำบางสิ่งเรามักจะทำสิ่งนั้นแม้มันจะเป็นเรื่องไร้สาระหรือเรื่องที่ผิดก็ตามทีนะครับแต่ว่าด้วยอำนาจแต่ว่าคูเปอร์เองเนี่ยต้องการที่จะตัดสินใจทุกอย่างให้ดีขึ้นนะครับก็คือการท้าทายอำนาจสั่งการเหล่านี้เขาจึงพัฒนาวิธีการท้าทายกันขึ้นมานะครับคือตั้งคำถามอย่างไรนะครับที่จะทำให้ไม่ถูกบังคับให้ทำตามยศหรือว่าเป็นลูกน้องเนี่ยต้องทำตามอยู่ตลอดเวลานะครับเขา สร้างกลุ่มผู้นำใหม่ที่ต้องบอกให้คนอื่นปฏิเสธสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับสร้างเงื่อนไขที่ควรที่จะทำให้ได้นะครับในเครื่องมือที่มีประโยชน์ที่สุดที่ทางคูเปอร์พัฒนาออกมานั่นคือสิ่งที่เรียกว่า After Action Review นะครับซึ่งเป็น session การเล่าความจริงที่เกิดขึ้นในแต่ละภารกิจนะครับเป็นการประชุมสั้นๆรวมตัวกันทบทวนการตัดสินใจที่สำคัญนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการนำโดยผู้บังคับบัญชานะครับทุกคนต้องออกจากยศของตนเองนะครับแล้วก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเกี่ยวกับข้อผิดพลาดซึ่งเป้าหมายของ After Action Review เนี่ยไม่ใช่การกล่าวโทษอะไรนะครับแต่ว่ามันเป็นการสร้างแบบจำลองทางความคิดร่วมกันที่สามารถนำไปใช้ในภารกิจในอนาคตได้นั่นเองก็เป็นตัวอย่าง 2-3 ตัวอย่างนะครับแต่ว่ามันก็มีอีกหลาย case study นะครับจากทีมที่ประสบความสำเร็จนะครับสามารถลองไปหาอ่านเพิ่มดูได้ในหนังสือเล่มนี้นะครับก็สุดท้ายมันก็แสดงให้เห็นถึงการทำงานเป็นทีมนะครับทำอย่างไรสร้างวัฒนธรรมอย่างไรที่จะสามารถประสบความสำเร็จแม้จะมีทีมงานที่อ่อนกว่าในเชิงธุรกิจในเชิงกีฬาในเชิงบริหารงานมันสามารถประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของหนังสือ The Culture Code ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ